หลจาอยู่กับรายการอ u s s i e m i l l i o n นนะครับผมมาถึงคนนี้นะครับเป็นอเมริกาเชื้อเอเชียครับ <c oughs> ชื่อโม <c oughs> <c oughs> แต่ก่อนนะครับ <c oughs> ผม <c oughs> คนแรกมาแล้วเ <c oughs> รสไปที่55,000นะครับพอตอนนี้1,19,000นะครับ <c oughs> แล้วก็พี่โลนซ่าคองที้ตามนะครับ <c oughs> ยง่งนะครับ 88คอมมานะครับผมคนอื่นหมอบนะฮะโมเช็คไพ่ตัวเองทีนะครับเด็กกัสองคนท่างานนี้ครับเปิดมาร์ค80ครับอ้าวแทบจะดอเดแล้วครับแบบนี้ครับสำหรับคุณย้งนะครับผมส่วนโมนี่ไม่รู้ครับเป็นคนเปิดมาตอนแรกครับก็ตัดสินใจสีเบ็ดต่อไปครับ พอรแสนหกหมื่นสองพันสีแดงไปที่หกหมื่นห้าพันครับผมโยงนี่เอาละพอกูแพ้กูแพ้สิบแปนะครับหรือว่าสิบอะไรย่างอื่นก็อย่างไรตอนที่นําอยู่แล้วนะก็ใส่ไปครับคอไปหกหมื่น้าครับแบบนิ่มๆนะฮะ้าออกมาเอาละเช็คครับเช็คครับกายก็ออชั้นก่อนนะครับผม ค,คุณโมย์ตำแหน่งก็หลังกว่าไพ่ตอนนี้เป็นสเตยคอมพีสแล้วครับแต่ว่ารออิงเดสเรียบร้อยครับแต่ลอกเชือนิ่มๆแบบไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ทำยังไงดีก<อ>็เบทไปอีกแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับผมก็ประมาณครึ่งๆพอตนะฮะโยงทำยังไงครับทำท่าเหมือนคิดแป๊บหนึ่ง แต่จีคิดไหมจีไม่คิดครับก็ใส่ไปเลยครับตอนนี้ทางดีเล่กำังนับชิปนะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะเบรสไปที่3,55,000หาน้ันนะครับก็สองเท่ากว่าๆนะของโมครับเอาละเจอมูฟมาอย่างนี้ปุ๊บเครื่องช็อตสักครู่ครับเอาอย่างไรดีกับชีวิต พ<ม>อหยิบิขึ้นมาแล้วครับอย่างนี้ถ้าทางไม่ยอมแน่นะครับจะร่วงตรงนี้หรือเปล่าคอครับสองแสนไดมือนครับแล้วแซงมาเป็นแปดครับโอโ้โหเป็นพรสนะ์ฮะอย่างนี้ปุ๊บเอาอินแรงรับโวยเอาแล้วโมยังไงต้องทิ้งแล้วครับเอาอะไรไม่ได้แล้วฮะจะจับไก่นี่ก็ยากเกินไปนะครับสะดุปเอายังไง การเทอย่างนี้ก็อาจจะเวอร์ไปหน่อยนะฮะจู่ก็เทลเลยอย่างนี้เชื่อมไหมยอม,มไหมรวมแบบนี้จะขอไม่ขอคิดหนักคิดหนักแต่แพ้จริงแพ้ง่ายนะ,ะนี้แค่สิก็แพ้8ก็แพ้นะครับเขามีแค่สเตต,ต,ต่อนะฮะ พอ,พอมาอมางนี้มัน,ม,นมันแววมันน่าโดนอยู่แล้วนะฮะยอมทิ้งไหมก็เกิเลือดทิ้งไหมครับผมโอ้โหแทนนี่ครับมีการโชว์ไหมไม่โชว์นะครับเก็บกันเงียบๆนะครับผม